สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SIRI in Sweden อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะสิริก็จะมาทำ chocolate chip cookie soft and chewy นะคะ ไม่รู้คำว่า chewy นี่พูดถูกหรือเปล่า มันพูดว่า chewy หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็วันนี้ค่ะสิริได้สูตรมาจากพลพรรคนักปรุงนะคะ ก็เลยจะมาลองทำครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่นะคะ ก็คิดว่าจะทำไว้เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆที่รู้จักที่สนิทกันที่อยู่สวีเดนนะคะทุกคน และก่อนที่จะไปทำนะคะสิริก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสิริก็จะใส่อัตราส่วนว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างไว้ที่ใต้คลิปนะคะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาเริ่มทำขนมกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้องร่อนแป้งนะคะ ร่อนแป้งประมาณสองรอบนะคะ แป้งเกลือแล้วก็ผงฟูนะคะเพื่อนๆ เราก็มาเริ่มด้วยที่การร่อนแป้งนะคะ ทุกคนเราก็จะร่อนแป้งด้วยกันสองรอบนะคะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ ก็จะใช้ช้อนนี้เลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็เป็นเบกกิ้งโซดานะคะเพื่อนๆ อุ้ย หนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ ร่อนเบาๆนะคะ รู้สึกว่าอ่างเราเล็กไปนะคะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะร่อนอีกรอบที่สองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันนะคะทุกคน เราผสมเนยกับน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ แล้วเราก็จะตีให้เข้ากันโดยใช้สปีดกลางนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปก่อนฟองแรกนะคะ แล้วเราก็ตีต่อนะคะให้เข้ากัน จากนั้นนะคะสิริก็จะใส่ไข่ฟองที่สองลงไปอีกนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ประมาณนี้ จากนั้นนะคะก็จะใส่แป้งสาลีลงไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตีต่อด้วยแบบไฟ speed เบานะคะทุกคน เบอร์หนึ่งนะคะสิริก็จะใช้เบอร์หนึ่งในการตีแป้ง ตีเบาๆนะคะ แป้งเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะสิริก็จะใส่ chocolate chip ลงไปนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะสิริก็จะใส่ถั่วลงไป นะคะ แล้วเราก็จะตี speed เบอร์หนึ่งนะคะทุกคนตีเบาๆนะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าอ่างจะ ค่อนข้างเล็กนะคะทุกคน นี่นะคะเนื้อคุกกี้ของสิริก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเมื่อผสมกันเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะแล้วก็จะเอาไปอบกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็แช่เย็นคุกกี้ของเราประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปอบกันนะคะสิริก็จะใช้ตัว ที่ตวงตัวนี้นะคะเพราะว่าไม่มีสกูปไอศครีมนะคะ เอาไม่ออก อืม ตอนนี้ก็ใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงที่สิริตักคุกกี้วางบนถาดเนี่ยก็สิริก็ warm เตาไปด้วยที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะเราก็จะนำตัวคุกกี้นี้เข้าไปอบนะคะประมาณ แปดนาทีนะคะเพื่อนๆ อบเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ก็เป็นถาดแรกนะคะพอดีว่าสิริน่าจะตักอันใหญ่เกินไปมันก็เลยทำให้ <laughs> ขนมสุกช้านะคะก็อบไปประมาณ สิบสามนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะอบถาดที่สองต่อกันนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะคุกกี้ของสิรินะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะพักให้เขาเย็นสักนิดนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ นี่นะคะทุกคนคุกกี้ของสิรินะคะก็อบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆชิมนะคะ แต่เราเลือกชิ้นไม่สวยดีกว่าชิ้นสวยๆเราจะเอาไปให้ครูนะคะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมชิ้นนี้กันนะคะ ก็ มันก็จะ กรอบนอกนะคะนุ่มในนะคะ มีความเยิ้มๆของ chocolate chip นะคะเพื่อนๆ อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน สูตรนี้คือ โอเคมากนะคะสูตรที่สิริทำก็คือตามสูตรของพลพรรคนักปรุงแต่ว่า ยังมีความรู้สึกว่าเขาหวานไป นิดนึงนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าสิริก็ไม่ค่อยได้กินหวานมากสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะลดน้ำตาลลงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวสิริก็ต้องขอตัวไปแล้วค่ะเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย ขอตัวไปแพ็คขนมก่อนนะคะ